ดวงของคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอน้าหวานจะเปิดไพ่ให้3ใบ พลังงานของไพ่เปิดต่อหน้าใคร มักจะเป็นเรื่องจริงมาดูกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะ1นะคะ ว้าว วันนี้จะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ใบนี้สิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยปัญหาที่คุณพยายามแก้ไขอยู่วันนี้นะคะ ขึ้นไพ่5ถ้วยแปลว่าปัญหาที่พยายามแก้ไขอยู่จะผ่านไปได้ วันนี้มีหลายๆเรื่องให้ตัดสินใจ มีเรื่องงานแก้ไขปัญหาเรื่องงานจะสำเร็จนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งดีกว่า ว้าว ใครบนบานศาลกล่าวขอพรจากองค์ปู่พญานาคองค์ปู่ฤาษีจะสำเร็จ จะมีเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณในวันนี้นะ ใครเหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องงานจะแก้ไขปัญหาได้วันนี้ตกลงเจรจาสำเร็จ ใครมีปัญหากับแฟนจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ พลังงานเห็นมีปัญหาอยู่ แต่วันนี้จะมีเรื่องดีๆ มีโอกาสเข้ามาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรไพ่ใบนี้คุณจะเจอผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือจะเจอทางออกเจอแสงสว่างค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จค่ะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ